ก็สวัสดี FC แฟนคลับที่น่ารักทุกท่านนะฮะอยู่กับช่องอดิศรแฟมิลี่ช่องนุกกี้แฟมิลี่ช่องบ่าวสอนสตอรี่ครับกับบรรยากาศในช่วงยามเย็นนะ FC ทางบ้าน กับการ ทำงานนะ ตอนนี้นะฮะในส่วนของห้องน้ำนะฮะ FC นี่นะฮะ ช่างก็ทำการ ติดตั้งกระเบื้องอยู่นะครับ เดี๋ยวพา FC ไปสำรวจโคกหนองนาลุงพลป้าแตนกันนะครับ ในช่วงบ่ายนะฮะ ก็บรรยากาศนะครับโอ้โห ติดเหล็ก ตะข่ายเข้าไปแล้ว FC โอ้โห
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะ คุณเพชรกันแล้วนะคะแล้วก็ ฝากคลิปนี้ไปนะคะเป็น ดีทุกท่านค่ะ
สวยเลย FC ทางบ้านมีการเชื่อมนะ ตาข่าย ครอบไว้นะครับ ส่วนบ้านลุงพันธ์นะ FC ก็อยู่ในฝีมือของช่างดำนะทำในช่วงยามเย็นในแต่ละวันนะ FC เดี๋ยวเราไปดูกันต่อนะฮะ ท้ายซอยก็จะเป็นบ้านแอดชัยนะกำลังต่อเติมนะของเมฆก็เนี่ยครับหนุ่มรอ ใช้สแลนนะครับบังแดดนะเป็นการชั่วคราวนะ FC บรรยากาศ ช่วงบ่ายร้อนๆนะ ไปแล้วกับป้ายนะ FC กันต่อ ดูโรงรถแอดชัย นี่นะ สุด โรงรถบ้านพี่ชัยนะฮะ FC สวยมาก ขึ้นโครงแล้ว ก็จะมีด่านฟ้าด้วยนะครับ เอาไว้ขึ้นไปไลฟ์สดชมวิวเนาะ มาดูงานกันต่อนะฮะ FC ทางบ้าน ตอนนี้ก็
บอกไม่มากก็แล้ว
บันได
บอกไปเรื่อยเนาะได้แม่
นะครับ ได้4ขั้นแล้วนะครับ
อยากให้มาดูอยู่หรอก
นี่นะฮะ
นี่ทบมาเรียก
กกอกก็เตรียมตัวกลับบ้านนะวันนี้
เสียงแดดนะครับไม่ใช่อยู่
โอ้โห ขนมันไปขายกัน มันราคาดีมาหลายปีแล้ว2 บาทกว่าตลอด
จ่าเอ็มรอเป็นกองแท็กอยู่ รอตีกอง จ่าเอ็มตีกองแท็ก
กองดุริยางค์
เหนื่อยไหมไอ้เก๊
ไอ้เจ๊เป็นงานซอยเหรอเด้อ
ยอดครับของสุดยอดน้ำตาแทบไหล
ซอยเหรอเด้อเนี่ยแนมซะเนี่ย
ครับ ครับครับครับเห็นแล้วครับ
เห็นดิบ่
เห็นครับเห็นครับโอ้น้ำตาแทบไหล
โอ้ยดูดิแค่จับก็หลุด
ขอบคุณค่ะแนมซะเด้อเนี่ย
ครับครับถอดแว่นแนมหมดละ
อุ้ย
ตอนไปเฮ็ดให้แนมซะเด้อ
โอ้ยก็ไม่
ตอนไปนั่งอยู่แนมเด้อ
ดูเลยลุงอย่าฟังพูดนะครับ
คู่หนึ่งซะ
ได้อยู่ไม่เป็นไร ไหน เช้าหรือเปล่า
กัด ไม่เหลือไม่กี่เด็กถ้าเยอะไม่
สงสัยญาติเพิ่งลง
โคตรข่อยจนข่อยนี่เด้อโง่บ่ขึ้น
เป็นไงสบายกว่าเก่าไหม
เป็นนั่งรถอยู่ใช่ไหมไม่ได้
ค่อยๆแบ่งอ่ะ
ครับ
โอ้โหเหลือเชื่อเลย
แอดมินว่าเดี๋ยวก็จับ
โอ้โห ย่า
โอ้ โอ
โอ้ย่าระวังมือ้ด้วยนะ
โอ้ โชคดีหน่อย
ถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
โอ
เนาะ
้
ที่ไหนเนี่ย
เอ๊ะ
โอ้ยให้ผมคนเดียวเหอะถ่ายพรุ่งนี้ลงถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
เอ๊ะ เอ๊ะ
อ๋อไอ้พอดีลุงบอกให้ไปเอาหนังสือสวดมนต์อยู่บ้านได้นะ
ถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้นะคะเราก็เรียนแบบฉัน อืม
แรก
อย่าลงเรียนเป็น
แล้วแล่นไปเอา
เราก็สู่ช่อง เราก็ช่วยคนกันนะคะ อยู่บ้านท่านอย่านิ่งดูได้
คนสวดมนต์เองหมดแล้ว
ปั้นวัวปั้นควายให้ ลูกท่านเล่น
บอได้
ฮะ
ผมว่าเพื่อนจะมาประสานเสียงกูอยู่นี่ บอ
ได้
โอเคโอเคตามนั้น เออ6:30เออ4:30ตัวนี้
เรียบร้อย
ต้องเด็กเรามาว่างไว้ข้างล่าง
ได้ที่จะเลิกงานใช่ไหม
เออ6 โมงก็เลิกเลย
ได้ที่จะเลิกงานแล้วใช่ไหม
สุดยอดเลย 18หรอ
เดี๋ยวคนละวะ
เขาเป็นคนที่ตรงต่อเวลา
อืมมันเขาเด้
เขางานกับคนละ แล้วแต่ลง
เขาก็เลทๆจังน้อยนึง
มาเวลาไทยไปเวลาฝรั่ง
อืม
เป๊ะ
แล้วแกบอกด้วยว่าพ่อไม่ให้ทำงานตากแดด
อืมท่านพ่อ
ให้ตากอะไรดีคะ
ตากแอร์
พ่อเพิ่งก็บอกมาอยู่เด้ แต่นอนก็นอนเว้นนะลูก
แน่เห็นไหมเห็นไหม
จบปะ
จบ ให้นอนเวรด้วย หมดปืนชวนวิ่งตอนเช้าๆก็ไม่เอา
จะวิ่งตลอด
6 กิโลจะวิ่งครั้ง แค่ตื่นเช้าก็วิ่งไปแล้วก็กลับไปนู่นสุดแล้วทำนี่ก็กลับมา6 กิโลกว่า ฟิต
พี่แดงบอกว่าส่งคืนไปแล้วพี่นาย
รู้ไหม ผมเกือบไปนะเกือบแล้วรายการผม
อืม ไอ้
แก้ว
เพราะผมเห็นลูกพี่ผมว่าเลิกงานผมไปขับรถสามแถวไอ้สามรถสองแถวโอ้
เดี๋ยว
ว่า
ผู้ใดแต่ละเม็ดให้เป็นนายก
โอ้ยได้เป็นแล้วนายก
เป็นนายกแล้ว
เป็นนายกแบบ
นายกยัง
ยกนี่แหละ
ยกอิฐยก
ยกอิฐยกปูน
รถกันนุ รถตู้
เดี๋ยว ใจเอ็มในกระเป๋ากันนะ
กุญแจรถตู้ลง
ถ่ายวันนี้ลงพรุ่งนี้
FC แฟนคลับ
เหมือนผมเลย
ก็ดูให้ด้วยนะคะ
ครับ ใช่
ช่วงหลังนี่นะ
FC
จ้าอยู่นี่ครับ
วันก็ดู
ไม่ใช่วันนี้วันจันทร์
วันจันทร์
วันจันทร์หยุดเหรอได้
วันจันทร์จะบอกวันรัฐธรรมนูญ
อืม <laughs> นึกว่าจ่าเอ็มจะเดินตามไป อืม
เดี๋ยววันจันทร์เราจะห้อยต้อยตามมานั่ง
เจ้าบ่ต้องมา ยายชิยายเจ้าเมื่อมือเจ้าบ่ต้องมา เจ้าหลายรอบแล้วเจ้าอ่ะ
<laughs>
ต้อยตามมานั่ง ติดซอยห้อยตาม
นี่นะฮะทีมกกอกนะฮะ
กลับแล้วเมื่อละเด้อ
ครับ
ครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม ครับผม
อย่าให้ได้แซงเลย เดี๋ยวบอกว่าแม่
อย่าให้ใครแซงนะยาย
นะตามอายุ ยายชี้120ไม่เหยียบ120เลย
เออ <laughs>
ขับตามอายุไง ขับตามอายุบอก
ญาติก่อน
ใช่เอาอีกทีนะ นานๆมาแล้วก็เอาเต็มที่
นานมาที
โอ้ยกลับเถอะ
แต่ไม่นานเลยไอซีบอกมาอีกแล้วเจ้า เดี๋ยวถ้าวันจันทร์มาอีกนะไอซีบอกมาอีกแล้วเจ้า
ไม่อีกก็ได้เรียกอีกแล้ว เอาเบิ่งแล้วเจ้า
เดี๋ยววันจันทร์จะมาช่วยหิ้วปูนอีกเด้อเอ็ดมินเด้อ
โอ้ยจะพาเจ้าอยู่หั่นล่ะ
เออหาเด้อ
พอดีมันจันทร์ที่เช้ามาที่
ฮะ
เออ
แม่นบอก
แมนแมนดูสิต้องเหรอลูก
เทปูนก็ไม่ได้หิ้วหรอวะลุง
ฮะ
ไม่ได้หิ้วหรอวะ
แล้วพาที่เจ้ามาที่ปูนต้อยเหรอ
บอกเห็นหิ้วก็จุ่มผ้ากับเจ้าชุดตั้งงานมาเต็มยศไปแล้ว
มาเอาปูนต้อยเดียว
โอเคโอเคค่ะลุงวันจันทร์เนาะ
วันจันทร์เท
โอ้ยใส่เขาดอกนั่นน่ะ
เออแอดมินมาจะไปติดรถมานั่ง
ฐานพระพรหมนะฮะ FC นะฮะ
เอาเอ็ดมินมาเทปูนเหรอ
ก็ขอบคุณสำหรับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับอดิศรแฟมิลี่นุกกี้แฟมิลี่บอสอนสตอรี่สวัสดีครับ
อันเลยเป็น สามคนทุกไป นั่งรถเมล์ สามเก้าเนี่ย ทางมา